สิงคโปร์เป็นประเทศที่มีขนาดของพื้นที่ทั้งหมดประมาณ หกร้อยหกสิบสอง ตารางกิโลเมตร มีแหล่งวัฒนธรรม และสถานที่ให้ความบันเทิง รวมถึงสถานที่ที่สวยงามและน่าสนใจอีกมากมาย ในวันนี้เราจะมารู้จักกับสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศสิงคโปร์กันนะคะ
The Elizabeth Walk, with historic monument, the statue honoring individuals located three of the Sinotrip Memorial event of World on one, two of Ho Nottingham Sung and Lim Bo Seng is a list. Elizabeth Walk is a great way to take a walk during the evening dinner as it often stirring wind of Marina Bay, which has a theater background. Press ham Buenos is guaranteed to come here of course beautiful. The meadow south west of the park is a statue of Merlion, symbol of Singapore. If you visit Singapore, it is likely to be photographed. It's a Merlion statue to show.
อลิซาเบธวอล์ก อลิซาเบธวอล์กมีอนุสรณ์ทางประวัติศาสตร์ และรูปปั้นเชิดชูบุคคลตั้งอยู่สามแห่งคือ อนุสรณ์รำลึกถึงเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง อีกสองแห่งตั้งเพื่อเป็นเกียรติแก่แทน คิมซึง และลิมโบซึง ซึ่งอลิซาเบธวอล์กนั้นเป็นสถานที่ที่น่ามาเดินเล่นถ่ายรูปช่วงยามเย็นถึงพลบค่ำ เพราะมีทัศนียภาพที่สวยงามของอ่าวมารีนา ซึ่งมีฉากหลังเป็นโรงละครเอสเพลนาด เป็นเครื่องการันตีว่าที่นี่ได้วิวสวยแน่นอน ที่สำคัญ สุดถนนทางตะวันตกเฉียงใต้ของสวนแห่งนี้ มีรูปปั้นเมอร์ไลออน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของประเทศสิงคโปร์ หากมีใครมาเที่ยวสิงคโปร์ ก็ไม่น่าพลาดที่จะถ่ายรูปคู่กับรูปปั้นเมอร์ไลออน กลับไปอวดเพื่อนๆอย่างแน่นอน Marina Bay Waterfront Tourist Spot Singapore River Estuary The City of Luxury Shop Five Star Restaurant Brand Name Shop Climax Theater and Top Resort Casino and World Renowned Marina Bay Sands The estuary at the point at the heart of the city and is connected to to the other attractions in the city and not far from the Great Ferris Wheel, which is said to be the other side of the London Eye, the London Eye in Asia.
มารีน่ เบย์ จุดท่องเที่ยวริมน้ำริมปากอ่าวของสิงคโปร์ เป็นที่ตั้งของร้านหรูหรา ภัตตาคารห้าดาว ร้านสินค้าแบรนด์เนม โรงภาพยนตร์ โรงละครชั้นนำ และรีสอร์ทคาสิโนว่าระดับโลก มารีนาเบย์แซนด์ จุดปากอ่าวจุดนี้เป็นหัวใจหลักของเมือง และเป็นจุดเชื่อมต่อไปยังแหล่งท่องเที่ยวในตัวเมืองจุดอื่นๆ และไม่ไกลจากชิงช้าสวรรค์ ที่ว่ากันว่าเป็นอีกฟากหนึ่งของลอนดอนอายในเอเชีย
Tooth Relic Buddha Temple Mixes murals art Tang Dynasty Chinese temple murals after big events standing in the Chinatown, which is a building on the top floor on the temple contains the relics of the Buddha tooth in the stupa. Over three hundred twenty kilometers of gold derived from the donation of the faithful. In the addition, the main church also has a small museum. Buddhists to pay homage Buddhists to pay homage to study and visit again. วัดพระเขี้ยวแก้ว วัดจีนศิลปกรรมสมัยราชวงศ์ถัง ผสมศิลปะมันดารา หลังใหญ่โตอลังการตั้งตระหง่านอยู่ในไชน่าทาวน์ ซึ่งอาคารชั้นบนสุดของวัดได้บรรจุพระสารีริกธาตุพระทนต์ของพระพุทธเจ้า ไว้ในสถูปทองคำหนักกว่า สามร้อย กิโลกรัม ที่ได้มาจากการบริจาคของผู้มีจิตศรัทธา นอกจากนี้ ภายในวัดก็ยังพบพิพิธภัณฑ์สถานทางพระพุทธศาสนาขนาดย่อม ให้ผู้มาสักการะได้ศึกษาและเยี่ยมชมอีกด้วย